สวัสดีค่ะ เรือเศรษฐีนะคะ วันนี้มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับ การตั้งชื่อเบื้องต้นนะคะ 1. ต้องยึดหลักความถูกต้องของภาษา เขียนและสะกด ถูกต้องตามหลักภาษาไทย 2. ฟังดูแล้วไพเราะ สละสลวยไม่ยืดยาว หรือแปลกประหลาดมหัศจรรย์จนเกินไป 3. เหมาะสมกับเพศ ชื่อที่ดีฟังดูแล้วต้องบอกเพศได้อย่างชัดเจน มีความหมายเป็นมงคล ไม่คล้องจองกับชื่อเทพ เจ้าลัทธิต่างๆ หรือคล้องจองกับเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน ยึดความถูกต้องตามหลักโหราศาสตร์ ตลอดระยะเวลา 40 กว่าปีที่ผ่านมา มีศาสตร์เกี่ยวกับการตั้งชื่อเกิดขึ้นมากมาย ที่เป็นนิยมมากๆ มีอยู่สองศาสตร์ใหญ่นั้นก็คือ หลักของทักษาปกรณ์และหลักของโหราศาสตร์เลขศาสตร์ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอฝากความรู้เบื้องต้นไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะนำชื่อที่เป็นมงคลชื่อที่ดี สำหรับผู้ที่เกิดในแต่ละวัน มาให้ท่านได้รับชมและรับรู้ความหมายต่างๆของชื่อ กันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ